สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ
ซูยัมมี่
ZOOYUMMYOU
วันนี้ ZOOYUMMYOU ครับจะพาทุกคนนะครับมาสนุกกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว พี่นานาครับรู้ไหมครับ ตอนนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีซุปเปอร์สตาร์อะไรบ้าง
คือเท่าที่เรารู้เนี่ยนะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีซูเปอร์สตาร์เยอะมากๆ ตอบไม่ได้จริงๆอ่ะแต่วันนี้เธอจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนหรอ
อ่าวันนี้ผมจะพาพี่นานา พาไปดูซุปเปอร์สตาร์เขาเรียกว่าตอนนี้เป็นกระแสมากๆ
แก๊งใหม่
แก๊งใหม่ คนมาต่อแถวดูเขาทุกวันเลยนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักพวกเขากัน ไปกันเลยครับ
ไป
และนี่คือซุปตาที่เรามาหากันในวันนี้ครับคาปิบาร่าเกิดใหม่แฝดสามน้องกิงก่องแก้ว
คุณก้องคะ อย่างเงี้ยเราจะแยกยังไงว่าไหนใครกิงใครกล่องใครแก้วอะคะ
โอ้วิธีสังเกตไม่ยากเลยครับ ถ้าวันไหนเราเห็นหนึ่งตัวเรียกกิ่ง ถ้าวันไหนเห็นกันสองตัวเรียกกิงก่อง ถ้าวันไหนครบสามตัวเรียกกิงก่องแก้ว
อ๋อเขาแยกกันแบบนี้นี่เอง
เจ้าคาปิบาร่าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ถ้าเราจะเข้ามาหาเจ้าคาปิบาร่าเราต้องผ่านขั้นนี้ก่อนครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ ขอต้อนรับพี่นิกนะครับผู้ดูแลคาปิบาร่าที่สวนสัตว์เปิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาเขียวสวัสดีครับ พี่นิกครับวันนี้ ZOOYUMMYOU ขอมาเยี่ยมลูกๆพี่นิกอนุญาตไหมครับพี่
ครับผม ยินดีเลยครับ
โอเคครับ งั้นเราไปดูกันว่าลูกๆของพี่นิกเนี่ยจะน่ารักแค่ไหนไปดูกันเลยครับ พี่นิกครับคาปิบาร่าเราเห็นตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วก็น้องๆเด็กๆชอบมากเลย ลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมของคาปิบาร่าเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่
เป็นสัตว์ที่ใจดีมากๆครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่ได้รับฉายาว่าเป็นสัตว์ที่เข้ากับทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกได้ง่ายมากครับเพราะว่าเขาอยู่กับสัตว์ได้ทุกชนิดเลย
สังเกตได้จากที่เขาเพิ่งเจอผมครั้งแรกเขาเป็นมิตรกับผมมากเลยครับทุกคน
<laughs> ใจเขานิ่งมากอ่ะ
เขานิ่งมาก แล้วผมเห็นว่าเท้าเขามีลักษณะพังผืดเหมือนเป็ดหรือเหมือนยังไงเลยอะพี่นิกมัน
ใช่ครับเขาเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในน้ำครับใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำเขาก็จะมีความเผื่อแล้วสามารถว่ายน้ำได้เร็วมากแล้วก็ดำน้ำได้ด้วยดำน้ำได้ถึงสี่ถึงห้านาทีเลยครับ
อืม อ๋อ อืมแสดงว่าชีวิตเขาพฤติกรรมเขาส่วนใหญ่หลักๆก็คืออยู่ในน้ำแต่ว่าที่เขาขึ้นมาหาอาหารก็คือบนบก
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นบกเป็นจะเป็นช่วงเช้าและช่วงเย็นนอกจากนั้นเขาก็จะอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
อืม นี่ที่ฉายาเรียกเขาว่าหนูยักษ์หนูยักษ์นี่คือเขาเหมือนหนูเลยนะพี่เหมือนหนูตะเภาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่เขาเป็นสัตว์ตระกูลฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
แล้วน้องๆครับคือยืนยันของความเป็นมิตรของเขาครับพี่นานา
ใช่
โอ้โห
นอกเหนือจากเอ่อกายภาพต่างๆของเขาแล้ว ของกินที่เขาชอบชอบอะไรคะ
ของกินถ้าอาหารหลักเลยครับอาหารหลักจะเป็นหญ้าครับเป็นหญ้ากับพืชน้ำแต่ถ้าอยู่ในสวนสัตว์เราอะทีมงานโภชนาการครับเขาก็จะเสริมเป็น
ครับ
snack ครับเป็นอาหารเสริมตอนเช้าก็จะเป็นพวกแครอทฟักทองข้าวโพดอะไรพวกนี้ครับแต่ที่ชอบชอบแบบชอบมากเลยน่าจะเป็นแครอทครับ
คาปิบาร่ายังมี
อืม
snack เลยอ่ะคุณก้อง
ใช่
พวกเราน่าเอาแครอทเนี่ยไปทำเมนูอร่อยๆให้น้องๆกินด้วยกันดีกว่า คุณก้องรู้เปล่าแครอทเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยนะคาปิบาร่าตาสวยแบบนี้เพราะวิตามินเอเยอะที่สำคัญมีวิตามินซีด้วยเขาเลยแข็งแรงไฟเบอร์ก็เยอะสีก็สวยแครอทเนี่ยนะภาษาอังกฤษเรียกทับศัพท์เลยว่าแครอทค่ะส่วนร่างกายแข็งแรงคือ healthy ค่ะ
ผมว่าแล้วทำไมเจ้าคาปิบาร่าของเราถึงได้สุขภาพแข็งแรง healthy แบบนี้ เพราะนอกจากเขาจะกินหญ้านะครับเป็นอาหารหลัก แต่เราอาหารเสริมให้เขาก็คือแครอท ถ้าสมมุติว่าน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่อยากจะชวนน้องๆกินแครอทเราสามารถนำแครอทไป adapt เป็นเมนูอะไรได้บ้างครับพี่นานา
วันนี้จะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆเป็นน้ำปั่นอร่อยๆนะเป็นแครอทสมูทตี้จ้า
งั้นเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ พี่นานาครับ วันนี้เราจะเอาแครอทมาทำเป็นเมนูที่น้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่สามารถเอาไปประยุกต์ทำได้ นั่นก็คือเมนู
ใช่ แครอทสมูทตี้จ้ะขั้นตอนแรกเราจะใช้แครอทดิบนะคะแต่ถ้าเกิดบ้านไหนใช้แครอทสุกก็ได้เหมือนกันเวลาทำเนี่ยนะคะขูดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้หรือหั่นเป็นชิ้นก็ได้
อ่าถ้าใครไม่สะดวกขูดหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆก็ได้
ค่ะนี่นะคะเราใส่แครอทของเราลงไปเนาะ
นะครับผม ซึ่งอันนี้ถ้าน้องๆคนไหนนะครับไม่ชอบกินแครอทคุณพ่อคุณแม่อาจจะลองเริ่มด้วยเมนูนี้ก่อนก็ได้นะครับให้น้องๆได้ชินกับแครอทได้รับรู้ถึงรสชาติแครอทนะครับผม
จากนั้นเนี่ยนะคะเราใส่นมข้นหวานลงไปเนาะนมข้นหวานเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้มันหวานมันถ้าเกิดว่าเป็นน้ำตาลทรายอย่างเดียวมันจะออกหวานแหลมๆค่ะคุณก้อง
อ่า
นี่นะคะแต่ก็ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะเด็กๆไม่ควรกินหวานมากค่ะ
แต่ถ้าน้องๆหานมข้นหวานไม่ได้ก็น้ำตาลแทนได้ไหมครับพี่นานา
ได้ค่ะนิดหน่อยใส่ได้ จากนั้นใส่นมค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นนมวัว
นมเป็นนมแบบไหนครับ
นมวัวรสจืดค่ะนี่นะคะแบบนี้
โอเค พอเมื่อกี้เราใส่หวานไปแล้วอันนี้เราต้องเป็นจืดแล้วแหละ
ใช่ จากนั้นเนี่ยค่ะเพิ่ม เนสวิต้าลงไปด้วยนะคะวันนี้เลือกใช้เป็นรสข้าวโพด
อ่าถ้าไม่มีเนสวิต้าสามารถ adapt อะไรได้บ้างครับพี่นานา
ใส่อะไรก็ได้จริงๆแล้วเราต้องการเพิ่มกลิ่นหอมๆเพราะในนี้มีข้าวโอ๊ตด้วยนะคะ
ถ้าที่บ้านเรามีวัตถุดิบอะไรที่มีกลิ่นหอมที่เป็นข้าวโอ๊ตแบบนี้นะครับก็มาประยุกต์ใช้ได้เลย
ใช่ ใส่คอนเฟลกใส่อะไรอย่างนี้แทนก็ได้เช่นกันนะจากนั้นใส่น้ำแข็งลงไปค่ะถ้าเกิดปั่นเครื่องปั่นใหญ่ๆหน่อยเนี่ยอยากให้ตัวน้ำปั่นของเราเต็มแก้วเนี่ยนะคะเคล็ดลับเนี่ยน้ำแข็ง หนึ่งจุดห้า ของแก้วที่เราจะใช้มันจะออกมาพอดีแก้วค่ะ
ขึ้นอยู่กับเครื่องปั่นของที่บ้านน้องๆด้วยนะครับใช่ไหมครับพี่นานา
ใช่แต่วันนี้เราสองคนปักตะกร้าใช่ไหมคุณก้อง
ปักตะกร้าของ
เครื่องปั่นนินจาของเราวันนี้นะคะ คุณจะสังเกตว่ามันไม่มีปลั๊กไฟเลย คุณดูสิ
นี่
เนี่ยใช้งานง่ายมาก ตะกร้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ กดได้เลยอ่ะคุณดูนะ
เอาละครับ
เรากดเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ รอสัญญาณไฟขึ้นมาเป็นสีม่วง กด
ว้าวมันปั่นแล้วครับพี่นานามันปั่นแล้วครับ
ได้แล้ว โอเค ได้แบบนี้เสร็จแล้วมา วิปปิ้งครีมเน้นๆไปเลย ใส่ไม่เต็มแก้วนะจ๊ะ วิปปิ้งครีมจะได้ได้เยอะๆ นี่นะ
ใครชอบนี่เรียกว่าอัดไปได้เลย
เนี่ยคุณดู
ถ้าไม่มีวิปปิ้งครีมสามารถยังไงได้บ้างครับพี่นานา
ไอศครีมหนึ่งลูก
เยี่ยมเลยครับถ้าใคร
happy ไปเลย
ทานวิปปิ้งครีม
วันนี้เราเพิ่มด้วยคุณก้อง เราเพิ่มตัวนี้ไปค่ะ เป็น Froot Loops นะ มันเป็นหนึ่งในแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนคล้ายๆคอนเฟลกอ่ะ
ครับ
อันนี้กินเข้าไปเสร็จแล้ว หอม มีกลิ่นหอม แล้วก็สามารถอิ่มท้องได้ด้วย
อ๋อถ้าไม่มีแบบนี้เราสามารถประยุกต์รสอื่นๆที่เรามีในบ้านได้
คุกกี้ก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ยคุกกี้ก็ได้
จะใส่คุกกี้ลงไปใส่ขนมปังลงไปวางไว้ให้เด็กๆกินยังได้เลย
อ๋อ กรอบชิ้นเล็กๆได้ไหมครับพี่นานาอ๋อ
ใช่ ขนมปังกรอบชิ้นเล็กๆก็ได้เหมือนกัน นี่นะคะ
วันนี้เราเลือกสีสันมาเพื่อเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะชอบสีๆเนาะ
ใช่ นี่ค่ะเราก็กินข้าวง่ายขึ้นนะคะ
อ่า
เราอยากให้เด็กๆกินเยอะๆ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูของเราวันนี้
เชื่อว่าพ่อแม่คนไหนนะครับที่น้องๆยังไม่ทานแครอทนะครับแล้วอยากจะฝึกให้น้องๆเริ่มทานผักผลไม้นะครับ ZOOYUMMYOU ของเราวันนี้ก็นำเสนอเมนูที่ทำจากแครอทนะครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ไปประยุกต์ทำกันได้นะครับ หลังจากที่เรารังสรรค์เมนูสมูทตี้น้ำแครอทแล้วนะครับและถึงเวลาที่เราจะนำมาให้พี่นิกนะครับได้ชิมกันแล้วครับผม
ครับ
เดี๋ยวโซโลพี่นิก บังนี่อันนี้ของโซโล พี่นิกรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับอร่อยมากเลยครับ
นี่ครับคาปิบาร่ากินแครอทซึ่งเมนูที่เราทำนี้ก็คือให้น้องๆกินเป็นเมนูของคนนะครับไม่สามารถนำมาให้คาปิบาร่ากินได้คาปิบาร่าจะต้องกินเป็นผักสดผลไม้สดอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมคะทุกคน คนกับสัตว์เนี่ยนะ ก็สามารถกินอาหารอร่อยๆได้จากวัตถุดิบเดียวกัน
สำหรับตอนหน้าอยากให้เราพาไปทำความรู้จักสัตว์ชนิดไหนสวนสัตว์ที่ไหนคุณคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ
ส่วนอาหารวันนี้ถ้าใครเอาไปลองทำกันแล้วอร่อยหรือไม่อร่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พี่ก้องกับพี่นานาขอตัวไปเล่นกับเจ้าคาปิบาร่าที่สุดแสนน่ารักนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ